เอาเว้ยเปิดก่อนได้ซัวเรส อาราโก้มาก มาน้ำกลับแล้ว ส่องดูทีมหน่อยนะคะ อุ้ย บาซ่าครับปูบาซ่าครับ มา กดหน้าจอว่าใดติดอย่างวะ4123ครับ ตั้งใจตั้งใจ
เธอมีใจให้ฉันผิดที่เราสองคนรักกัน
เปี้ยง
เธอนั้นยังมีเจ้าของ
เฮ้ย
อยู่กับรักที่เป็นดังความฝันรอคอยวันแตกสลายเมื่อสายลมหมดฉันก็ตกลงมา
เปี้ยง มองหาเป้า โรเบโตคาร์ลอสมาเปิดหน่อยดิ เปิดสายไปที่เสาสอง เปี้ยง เอาเว้ยเปิดก่อนได้ปูด <laughs> ตามฟอร์มครับเปิดก่อนได้ปูด
ตัวฉันเป็นเหมือนว่าวกระดาษขึ้นมาสูงลงมา
ถอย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 โหโรเบโตคาร์ลอสหลุดตำแหน่งเลยว่ะ เอา เฮ้ยไม่เอาไม่เอา บังไว้ก่อนบังไว้ก่อน ดึงไว้ดึงเวลาไว้ ดึงเวลาไว้ก่อนครึ่งหลังค่อยว่ากันใหม่ค่ะ เฮ้ยส่งดึงสกอร์ไว้ก่อนครับครึ่งหลังค่อยว่ากัน
ก็กลัวไม่เป็นดังหวัง แรงออกไป แปลกๆเธอลองเดินเข้ามาแค่ได้ยินในไรบ้างไหม
ทำไมรู้ไหมว่า
และเสียงที่เธอได้ยินนี้คือเสียงหัวใจฉันคนนี้ที่มันดังเป็นชื่อ
กัด เป็นยังไง เปลี่ยนแล้วนะทำไมเนี่ยครับแก้เกมยังไง
เอาหูมาแนบ
นะลบแชทแป๊บนึง
แล้วสองเราสบตากันบอกฉันสิว่าเธอก็รู้สึกเหมือนกันในตอนนี้โลกทั้งใบของฉันรู้ไหม
เฮ้ยใจเย็น
ลองให้โอกาสฉันสัญญาเธอจะไม่เสียใจ
เฮ้ย
โลกทั้งใบของฉัน และเสียงที่เธอได้ยินนี้เสียงหัวใจฉันคนนี้
เอ้า โดนจังหวะนี้หลงเลยอ่ะ
เป็นชื่อเธอและรักข้างในที่มีมันล้น
เรานึกว่า หูสาวลงไปยืนดอกดัก
ลองฟังและแต่น้องหา เอาหูมาแนบ
ซัวเรส เฮ้ย เฮ้ยเอาแล้วลูกนี้ เฮ้ย โกนะยิงไม่ค่อยสมประกอบอยู่ เอาวะ ดูเกมสองว่าเจ้าไม้จะแก้มือได้ไหมเอาแล้วเอาแล้ว ดูนะมา เอาย้อย นะต้องชนะ2 เกมมะจะได้ถอนแก ได้ถอนแค้นลงมาคืนสักหน่อยนะ เอาเลยไหมเอาเลยไหม แก้มือนะครับตานี้
หวังมากเกินไป เธอเริ่มเหนื่อยและล้าทั้งหัวใจ เธอ และไม่รู้ต้องไปหวังไว้มากมายกับเธอ และไม่รู้ต้องไปเท่าไร
ไอ้โต้โอ้โหไม่ตรงอีก
แค่ไหน ก่อนจะถึงจุดหมายที่เธอวาดเอาไว้
เฮ้ยเอาละวะเจ้าไม้ อย่าเพิ่งไปห่วงมัดริดครับแมตช์นี้ก่อนแมตช์นี้ก่อนมัดริดชนะอยู่แล้ว เออไม่ใช่โดน
หวังมากเกินไป
อุตส่าห์ยิง เอาเฮ้ยเล่นเร็ว จะตบมือ โอ้จะตบมือโอ้ ล้ำหน้า อ้าวล้ำหน้าค่ะ เอาแล้วหลุด เฮ้ย ซัวเรสซัวเรสซัวเรส ซัวเรสเอ้อาราโก้พลาด เป็นวันของน้ามั้งค่ะวันนี้ ซัวเรสซัวเรสซัวเรส ขอโทษนะคะ เป็นวันของน้าแล้วค่ะวันนี้ วันของน้านะคะ หลุดได้ไงครับตรงนี้อาราโก้วิ่งถึงก่อนครับ <laughs> จะโดนแซง เอาละอุ่นใจขึ้นนะ <laughs> อุ่นใจอุ่นใจว่ะวันนี้ อุ่นแล้วนะ ลงมาแล้วเกมรับนะลงมาแล้ว ตัวเกมรับลงมาแล้วครับ <laughs> อยากจะบอกว่าตัวลับลงมาเลย รู้จักไหมเจ้าไม้หลัก DMF 3 ตัว เปลี่ยนตัวเลสออกนะ เอ็มบัปเป้ดีกว่า เอาเอ็มบัปเป้เจ้าไม้จะได้เจ็บใจ เพราะเป็นเด็กมาดริด
หนังสือเล่มด้านมัน
ไปครับ แอบซองกัน
ในเหนือความที่เธอบรรยาย
ตอยคอฟ
ทุกครั้งฉันมีความหมาย
เอโต้ลาฟินยา
ไม่เธอเปลี่ยน ก็ไม่รู้ เหตุใดรักถึงลาเธอ เธอปล่อยความฝัน เป็นเพียงภาพในอากาศ แล้วเธอก็ไป เธอยัง
นึกว่าเจ้ามาจะหลง
ครั้งเก่า
เฮ้ย เอา
ผ่านไป
โดนไหมลูกนี้ มาแล้วครับวันนี้เกมเข้าทางนะครับ เต็มก็เอ้าไม่เข้า อ้าววันนี้เจ้าไม้เสียบนานๆจะเห็นเจ้าไม้เสียบ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาแก้มือใหม่นะคะ พรุ่งนี้มาแก้มือใหม่นะคะ ประมาณทุ่ม ถึง4 ทุ่มนี่แหละครับ หลอกครับหลอกด้วยหน้าเท้า โอ้ย ขออนุญาตอุดแล้วนะคะ เอามาครับลูกนี้เดจอง นะครับอาราโค เดจอง มาทู ไปแล้วครับลูกนี้เอ็มบัปเป้มาแล้ว ปล่อยจอยแล้วยิงเรียบร้อยครับติดเซฟ ไม่ถึงเอ็มบัปเป้
สิก้าวไป น้ำกา
เฮ้ย
เป็นยังบุญของ
โอ้ยแก้แค้นได้สำเร็จเว้ยพรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะ
เจ้ามาเป็นคู่ชีวิตในตอนนี้
เอาวันนี้เจ้าไม้กินไข่ต้มว่ะขอบคุณมากครับจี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 
อีกทีกะจักสิมี
ขอบคุณนะคะ
ดีคือเจ้าได้บ่
โอ้ยนะก็
หลุดฟอร์ม 55
หลุดฟอร์มวันนี้
อายหลาย
ขอบคุณค่ะ
นะหลับสบายใจแล้ววันนี้
บ่ปาบ่
อย่างน้อยก็ล้างแขนคืนได้วันหนึ่งครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ
พอกันแล้ว
เนาะเดี๋ยวนะก็จะลงแล้ว
แม่นเป็น